ก็ขอสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง My ไม่ใช่สิ Potter Chanel สุดหล่อแท้ไปนะครับ เอาไม่พูดเล่นด้วย อ๋อ อันนี้เพื่อนผมนะครับ ก็คือผมนะครับ จะมาเล่นกับเพื่อนนะครับ แต่ว่าผมบอกให้เพื่อนจะอันนั้นนะครับ ให้อยู่นิ่งๆเฉยๆ เพราะว่าผมกลัวประกันหลุดไง ผมก็เลยจะนำแขกพิเศษที่สุดนะครับ ก็คือเพื่อนของผมนะครับ เย้ยูก็จะไปรับชมคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกันแต่ผมขอเบิกเพื่อนก่อนนะครับ เพราะว่าเพื่อนผมแบบมันกวนแม่ด่านะไอโอเคครับ ผมจะเอาแค่สองคนพอนะอ้าวเฮ้ย มันค้าง มันค้าง เออ ดีครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูตอนที่แบบผมเข้าไปเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็จะวางตัวคิวปิดไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะปรับตัวคิวปิดไว้เป็นตัวล้านนะครับ เอ้า เพื่อนไม่ได้มาเหรอ อะไรวะ งง อ้าว เพื่อนไม่ได้มาไอ้สัตว์ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราแบกคนเดียวชิวๆครับ ชิวๆ easy เลย อันนี้ก็ปรับเป็นล้านนะครับ ผมไปเรียนกับท่านปรมาจารย์จูโดยมานะครับ ผมไปอันนี้ก็เดี๋ยวเราจะต้องอัพสองตัวนี้ให้ตันก่อนนะครับ ในเว็บที่ประมาณ4-5นะครับ มันจะมีตัวที่มันตัวเริ่มเยอะๆแล้วนะครับ เริ่มมีตัวเยอะๆนะครับ เราจะเริ่มวางตัวก่อน อะไรเพื่อน มันจะเข้าไปได้ยังไง ผมเริ่มไปแล้วอ่ะทำไงอ่ะไปผมก็กลัวหลุดจริงนะ อ่ะ อัพตัวนี้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยวางตัวเงินในเว็บอะไรนะครับ ในเว็บที่ประมาณ5 6 7 8นะครับ เออ ประมาณนั้นแหละ ตอนนี้ฟ้าผ่านะครับ ใครฟ้าผ่าเหมือนบ้านผมบ้างคอมเมนต์มา ไม่ใช่กดไลค์มานะครับไปเพราะว่าตรงฝนตกแรงมากครับผม ขนาดแดดออกก็ยังฝนตกอ่ะ งงใช่ไหมกูก็งงเหมือนกันทำไมวะ <laughs> ไม่ตลกเลย ชอบกูได้อะไรวะก็คือ เพื่อนผมไม่มาเนี่ยก็โดนคุยอยู่แล้วนะครับทุกคน มันไม่มาคือแบบ เออผมก็ไม่ได้ว่าเลยนะ ถ้ามันไม่มาก็ไม่เป็นไรนะ ก็คือผมอยากชวนมันมาเองอะอยากให้มันมีส่วนร่วมในคลิปอะประมาณนั้นแหละ ว่าเพื่อนคนนี้นะครับเขาเป็นเพื่อนสนิทผมมากเลยเนาะตัดฉากไปตอนที่แบบ เฮ้ย ผมวางตัว toxic กับตัวแบบดีจงดีเจแล้วนะครับ Let's go เพราะว่าผมไม่อยากให้มันเป็นแบบเหมือนเพื่อนผมนะไม่อยากให้มันน่าเบื่อแค่นั้นแหละ โอเค เรียบร้อย ปัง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  เรียบร้อย It's so easy bro ก็เริ่มมันผมวางตัวไททันแล้วนะครับ เป็นไท Toxic Titan Cameraman นะครับ มันลด slow ด้วยนะ slow ด้วย 25%ครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะลง2คลิปภายในวันเดียวนะ ใช่ไหมเออ ผมอะ รักทุกคนแค่ไหน ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วย ก็ เอาจริงนะ skip รัวๆยังได้เลยเนี่ย ผมไม่อยาก skip รัวๆเพราะอะไรเลยไหม อย่าบอกใครนะ เพราะว่าผมกลัวมอนอะ มันไปชนบ้านก่อนแล้วทีเนี้ย ผมชอบ auto skip ค้างไว้แล้วมันถึง wave ไม่ถึง40อะคิดดูดิ ประมาณนั้นแหละครับ ถ้าใครได้ยินก็นั่นแหละครับ ก็ตามนั้นแหละ ตอนนี้ปัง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 เรียบร้อย ตอนว้าว Skibidi Toilet นารอกับอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย ไม่รู้ อ๋อ นี่ ทุกคนระวัง toxic ด้วยนะเพราะว่า toxic มันจะทำให้คุณ lag นะ ผมเป็นห่วงไง แค่นั้นแหละ เดี๋ยวเริ่มแรกเราจะวางตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวที่ชื่อมันเป็นตัว จะวางตรงนี้นะ เราจะวางประมาณ skip ก่อนนะ โอเค2,700เรียบร้อย อัพมันตันแล้วครับ ก็ cooldown จะลด 20%นะครับ ระยะ 18 จริงด้วยฮะ เดี๋ยวต่อไปเราจะ วาง DJ Speakerman ไปดูว่าวงจะถึงไหมนะ วงถึงไหมคิวปิด เออ ถึงครับ ถึงครับ ดีดีดี เอาจริงนะ แค่นี้เราก็ผ่านไปแบบ40กว่าๆได้นะ เอาจริงนะ ผมว่ามันเริ่มน่าเบื่อตรงที่แบบ wave หลังๆแล้ว คือแบบรู้ว่าทุกคนชอบแบบเล่นแบบ Skibidi Toilet Skibidi Skibidi Toilet ไง แต่ว่า ก็ทุกคนก็ต้องโอ้ โอกาสเสี่ยงมากเลยนะครับ ถ้าดีเจตัวไหนหลับนะครับ มันมีโอกาสเสี่ยงนะครับ ที่ระยะของประมาณของผมนะครับ ที่จะไม่ถึงนะครับ อย่างเช่นแบบ DJ TV Man ถ้ามันหลับนะครับ มันมีโอกาสเสี่ยงนะครับ เพราะว่ายิ่งมอนเลือดเยอะๆใน wave หลังๆนะครับ มันจะแบบอันนั้นเลยแบบนี้ก็ฉลาดอ่ะ เอามาจากช่องพี่จูน้อยเองช่วยไม่ได้ ผมไปหาข้อมูลอะ จากพี่ช่องท่านปรมาจารย์ของพี่จูน้อยไม่ใช่สิ ผมเรียกเขาว่าปรมาจารย์ว่า ผมว่าเป็น ปรมาจารย์ได้เอาแค่นั้นแหละ ระวังตัว toxic นะครับ เฮ้ยตัว rocket ไปแล้วครับ EP 30จากต่อจากนี้ต้องระวังหน่อยครับ เราต้องเอาเงินวางด้วย อัพตันอย่างเนี้ยอ๋อยังไม่ตัน โอ้ นั่งชิวๆยังได้เลยนะครับ โอ้ Flying Duo Blossom Toilet เลื่อยเลื่อย คู่ ปัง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 แกไม่รอดแน่ปัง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 เอารอดเฉย ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวให้มันวนกลับมาเดี๋ยวมันก็ตายแล้วไม่เป็นไรหรอกแกไม่รอดเลย เอ้าโหลยิงไม่ถึงจริงนี่ ซิง โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะขอคำนวณระยะก่อน toxic ได้ประมาณนี้ได้ ไม่ได้ ก็ประมาณนี้แหละ แต่วงมันไม่ถึงอ่ะทำไงอ่ะ ก็วางดีเจตัวหลังนะเดี๋ยวเราไปผมขออนุญาตขายตัวนี้ก่อนนะ ว่ามันเริ่มไม่มีประโยชน์แล้ว โอ้มันค้างอะไรเนี่ยโอ้ แล้วผมตัดไปตอนที่แบบเฮ้ยผมเริ่มวางตัว toxic แบบโคตรดีโคตรแจ่มโคตรอันตรายเลยนะครับไป let's go คลิปมันไม่ได้ยาวเกินไปไง ครับเรามีข่าวร้ายจะมาบอกกันนะครับทุกคนเกมมันเด้งนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับทุกคน